กลับบ้าน
กลับ หาคนดีวันนี้ไม่พี่จะดีกับสัญญา
อืม
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ
อื ม
ตอนนี้กำลังกลับบ้านนะคะ
อืม
ตอนไหนแม่แม่เอฟซีจะมานะคะ
ไอ้ ไอ้จานคิดเลย
นะคะ
อืม
ไม่มีใครมาเลยนะคะ
ไม่มีใครมาเลยนะคะอ่าสวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์ค่ะอ่าวันนี้ก็จะมาขอแจ้งข่าวแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่อ่าทักมาทางไลน์นะคะไม่ว่าทักมาทางไลน์ไม่ว่า อ่าโทรมานะคะตอนนี้อาการของ ควานออสปลอดภัยแล้วนะคะคุณหมอต้องอ่าให้นอน
เจ็ดสิบแปด เดียว
พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนนะคะนอนดูอาการก่อนนะคะแต่อ่า ไหอ่าไหปลาร้านะคะหักไหปลาร้าหัก แต่เอ็กซเรย์ดูข้างใน กระดูกอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะไม่ฟกช้ำนะคะอ่า ตนะจะจะหนักอยู่ตรงที่ไหปลาร้าเท่านั้นนะคะก็ต้อง
ครั้งแรก
ขอบพระคุณคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะที่เป็นห่วงนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะแม่ควานก็อยากจะไลฟ์ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ฟัง ได้รู้อาการของควานโอ๊ตนะคะแต่ ช่วงนั้นยังทำอะไรไม่ถูกนะคะยังทำอะไรไม่ถูกตกใจตกใจนะคะ อ่าเมื่อเมื่อเช้าเราก็ไปไลฟ์สดที่เอ่อแม่แม่แม่เจ๊พลทิพย์เนาะเอ่อควานโอ๊ตก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไพโค้กมานี่เพราะว่าเขาไปดูน้องมิ้นไงว่าน้องมิ้นเออไม่ ไม่ไม่ไม่ท้องเขาจะเอาไพโค้กมามามาผสมพันธุ์นะคะ เออ พอพอจบไลฟ์แม่คอนก็เลยบอกว่าไม่ต้องเอาไพโค้กมาหรอกให้อยู่นั่นเลยจะเอามาทำไมหนูว่าก็แม่คอนก็พูดอย่างนี้เนาะก็แต่ก็ความดื้อรั้นของควานเนาะก็เออพูดไม่ได้บอกบอกก็ไม่ฟังเออสรุปเขาก็เอาไพโค้กมาที่โรงช้างสิบทิศ คนเดียวนะคะแม่ควานกับเด็กๆก็ไม่ได้มาด้วยนะคะเพราะว่าช่วงเช้าแม่ควานก็ต้องทำกับข้าว เออไว้ให้นะคะก็ พอทำกับข้าวเสร็จสักพักควานโอ๊ตโทรมาบอกว่ารีบมาหาหน่อยโดนไพโค้กทำเขาว่าอย่างนี้ ก็เลยตกใจมากเลยนะคะตกใจมากก็เลยรีบมาดู ก็ เห็นเห็นควานโอ๊ตเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะเขาก็ เอาไพโค้กไปอาบน้ำตรงที่ประจำเนาะตรงที่ให้ให้เขาอาบเนาะเวลาพาพาพาช้างไป ก็ให้ไปพอลงจากช้างเสร็จเขาก็มาผูกโซ่ที่ต้นไม้ เอออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าเออเขาหันหลังให้แค่นั้นเลยเขาบอกว่าพอเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จจะไป เอาหอกมาอย่างนี้เพอิญว่าไปไม่ทันไปไม่ถึงหอกนะคะไพโค้กมาพอดี ก็มาอ่ามามามาตรง มาตรงควานโอ๊ตพอดีควานโอ๊ตก็เลยล้มไปพลายโค้กก็เลยบอกว่า ทีนี้มาเหมือนมันดำมาทั้งภูเขาเลยนะคะมาอยู่กับ อ่ามาทับตรงไหปลาร้าเขาเขาก็มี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 ดติดตัวเหมือนกันพกมีดไว้ข้างข้างตัวเขาเขาก็พยายามจะดึงมีดออกมีดก็ไม่ออกนะคะมีดมันก็ไม่ออก ก็เขาก็เลยไอ้ยังไงล่ะ อ่าตะเกียกตะกายออกจากตรงงาไพโค้กให้ได้นะคะไปติดอยู่ตรงเสาตรงเสาปูนนั้น ก็ข้างหลังก็มีบาดแผลตรงเสาปูนนะคะขูด ขูดเยอะเลย แต่เผอิญดีหน่อยมี ชาวช้างแถวนั้นอยู่นะคะก็มาช่วยมาช่วยควานโอ๊ตก็เลยแบบว่าหลุดออกจากตรงนั้นได้เผอิญที่ที่ไพโค้กทำนี้ก็ มีทางน้องสะใภ้ของควานโอ๊ตนะคะเดินเดินมาข้างหลังเนาะเขาก็มันมีช้างอีกเชือกหนึ่งผูกไว้ข้างในเขาจะไปโยนหญ้าเผอิญว่าไพโค้กเห็นก็เลยอ่าเขาตกใจหรือเปล่าเขาก็เลยไปทำอ่าทำควานโอ๊ตได้ได้โอกาสก็เลยได้ทำเลยนะคะแบบว่า มันยังไงล่ะมันเร็วมากควานโอ๊ตก็บอกว่ามาเร็วมากตั้งตั้งหลักไม่ทันตั้งตัวไม่ทันนะคะตั้งตัวไม่ทัน ตอนนี้แบบอาการปลอดภัยแล้วนะคะเมื่อกี้เอ่อแม่ควานก็ป้อนข้าวให้เรียบร้อยแม่ควานก็เลยกลับมาบ้านก่อน อ่าพาเด็กๆมาส่งที่บ้านก่อนนะคะพาเด็กๆมาส่งที่บ้านก่อนเพราะว่า ทางนู้นคุณหมอให้เฝ้าได้แค่คนเดียวนะคะเฝ้าได้แค่คนเดียวเจ็บเจ็บตรงที่ไหปลาร้าอย่างเดียวนะคะไม่มีอะไรมากนอกจากตรงไหปลาร้าหักนะคะแล้วก็ข้างในก็ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะคะก็ ขอบคุณมากๆเลยที่เป็นห่วงเป็นใยควานออนนะคะแล้วก็ควานอีกคนก็เป็นควานเล็กนะคะต้อง เอ่อขอบคุณด้วยที่ แม่แม่ F อ่าแม่แม่ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงทั้งควานเล็กควานออนนะคะพยายามโทรมา อ่า ไถ่ถามอาการบางบางไอ้บาง บางบางรายก็แม่ควานไม่ได้ตอบก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะบางครั้งก็ บางครั้ง เอฟ ซี โทรมาแม่ควานก็ไม่ได้รับอะไรอย่างนี้ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ อ่าทางนี้ก็ให้ ตอนตอนที่ไปส่งนะคะอ่าทาง อ่าทางเจ้าของไพโค้กเขาก็ให้ลูกน้องเขา อ่าไปส่งนะคะขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ อ่าใช่ค่ะ ตอนนี้เครียดอยู่สองทางเลยนะคะนี่เครียดทั้งช้างเครียดทั้งคนเป็นห่วงทั้งควานโอ๊ตเป็นห่วงทั้งพรทิพย์ตอนนี้ก็ขออย่างเดียวอย่าให้เจพรทิพย์จะเพิ่งออกลูกเลยเออขอเลื่อนไปก่อนนะเจนะตอนนี้ขอให้พรทิพย์เลื่อนไปก่อนเออขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยควานโอ๊ตนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่า ตอนนี้ก็ อ่าทางโชเฟอร์รถเขาก็มีเออเขาก็จะต้องไปทำงานด้วยนะคะก็ต้อง ขอบคุณไปทางอ่าโชเฟอร์รถนะคะอ่า ทิดแมวนะคะที่ อ่าเสียสละเวลาไปรับแม่คอนกับเด็กๆที่โรงพยาบาลนะคะนี่ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งเลย เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องอ่าติดต่อทางควานสายฮาอีกครั้งที่อาจจะต้องให้ควานสายฮาไปส่งแม่ควานที่โรงพยาบาล เพราะว่าแม่ควานต้องไปเอามาเอาที่นอนไปนอนเฝ้าควานโอ๊ตอ่าที่แรกว่า อ่าอยู่ห้องพิเศษนะคะ ไม่รู้ยังไงหมอให้มาอยู่ที่ที่ที่ห้องรวมนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะดำเนินการทางอ่าย้ายคนเข้าไปอยู่ห้องพิเศษหน่อย เพราะว่ามันจะได้สะดวกนะคะ เพราะว่าเด็กๆก็อยากไปเยี่ยมควานช้างแต่ละท่านก็อยากไปเยี่ยมเนาะ เออ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย ตอนนี้ควานโอ๊ตหายดีแล้วนะคะ หายแล้วถึงมือหมอแล้วปลอดภัยแล้วนะคะ ก็ต้องอ่าดูแลกันต่อไปนะคะ ทีนี้ต้องดูแลกันต่อไป อ่าควานโอ๊ตโดนอ่าไอ้ซ่านะคะ ไอ้โค้กไอ้โค้กมันทำร้ายพ่อนะคะไอ้โค้ก เออ เลี้ยงเขาดีเกินเขาก็มาหักหลังเรานะคะ นี่ไม่ว่าอะไร โอ้ยสุดยอดเลยพลายโค้กนี่ เออ เออห้องพิเศษไม่เต็มนะคะ คุณพี่คะห้องพิเศษไม่เต็มแต่ควานโอ๊ตเขาก็แจ้งพยาบาลนะคะว่าเออขออยู่ห้องพิเศษนะคะ ก็ไม่รู้ยังไงให้มาอยู่ห้องรวมนะคะ แต่ยังไงก็เดี๋ยวยังไงก็จะแจ้งคุณหมออีกครั้งจอดในห้อง อ่าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยอ่าตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ อึ๊บอ่ะแก้มบุ๋มถือให้อาแม่ก่อนแป๊บนึง
ตอนนี้นะคะเราได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พี่ใหญ่อยู่นี่นะคะ กับแม่ว่านะคะ
สบายเลย
นี่นะคะ พี่ใหญ่อยู่นี่
อันนัดอันนัดมวยในย่นเกลียเลยค่ะนี่
อืม
อันนัดมวยโมในย่นเกลียเลยค่ะ
คอมเมนต์มาเยอะเลย
บูสี่ร้อยคนแก้มบุ๋ม
นะคะ มาถึงบ้านไอหวังก็มารอรับเลยนะคะนี่ นี่นะคะไอหวัง
อ่าโคกอยู่ลงช้างสิบทิศค่ะพายโคกอยู่ลงช้างสิบทิศ อ่าใช่ <laughs> อ่าเพิ่งมาควันโอสบายหายดีแล้วค่ะ ถึงมือหมอแล้วค่ะ คุณสมพศขอบคุณค่ะ คุณพี่อินดี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยควานโอ๊ตนะคะอ่าแค่ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ออกอ่าสบายคุณดีคุณแม่ชุติมานะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทั้ง สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ท่านนะคะ หายไวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ตกใจสองร้อยเลยวันนี้ โอ้ยพระครูประกำปกปักรักษาคุ้มครองค่ะ อ่าใช่ค่ะ ต้องอยู่ห้องพิเศษนะคะนี่ แต่ยังไงเดี๋ยวแม่ควานก็มาจัดการทางบ้านก่อนยังไงก็จะกลับไปเอ่อเฝ้าควานโอ๊ตเหมือนเดิม ต้องพาเด็กๆส่งมาบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าที่โรงที่โรงพยาบาลโรคก็เยอะเนาะ เออ โค้กนะโค้กทำคลอด <laughs> เออ แม่ควานก็บอกว่าไม่รู้จะเอาไพโค้กมาทำไมบอกบอกว่าอย่าบอกนะว่าจะเอาไพโค้กมาอยู่กับคอกเจพรทิพย์เขาว่าไม่จะเอาไปผูกไว้ข้างหน้าเขาว่าอย่างนี้ เออ พูดไม่พูดไม่ฟังกันบ้างเลยเดี๋ยวให้เจ๊ว่านนี่จัดการหน่อย อ่าอยู่โรงพยาบาลท่าตูมค่ะ คุณแม่อรวรรณนะครับควานโอ๊ตอยู่โรงพยาบาลท่าตูมนะคะ อ่ะขอบคุณค่ะขอให้ควานโอ๊ตหายไวๆนะคะ ต้องต้องขอโทษด้วยนะคะคอมเมนต์เยอะมากเลยไม่ได้อ่านนะคะ เราอ่า แบบว่า ต้องอ่าอธิบายให้แม่แม่ เอฟ ซี ฟังก่อนนะคะ ว่าควานโอ๊ตปลอดภัยแล้วนะคะ หมอเต้ยเตรียมสมุนไพร <laughs> อ่าคันยอดประคบอีกแล้ว เออ คุณพี่อินดี้อ่ากล่าวนมัสการค่ะหลวงพ่ออ่าแม่ควานยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะ นี่ป้อนข้าวให้ควานโอ๊ตเสร็จก็รีบมาบ้านเลยนะคะ นี่ก็ยังไงก็ขอให้ อ่าทางคนป่วยได้กินข้าวก่อนแม่ควานบอกว่าให้กินข้าวเยอะๆจะได้หายเร็วๆแม่ควานก็ว่าอย่างนี้นะคะ อ่าอ่าอ่าไหปลาร้าหักค่ะ คุณแม่ปราณีไหปลาร้าหักค่ะ ข้างในก็ไม่มีอาการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณหมอเอ็กซเรย์แล้ว ว่าจะไลฟ์ที่โรงพยาบาลก็กลัวโดนพยาบาลเขาเขาว่าเอานะคะ เพราะว่าเป็นที่อ่ารักษาคนไข้เขาไม่ให้แบบกลัวเขาไม่ให้ไลฟ์อะไรอย่างนี้เนาะก็เลยอ่ามาไลฟ์ที่บ้านดีกว่า อ่าหมอหมอเทวดาจะปรากฏตัวอีกครั้ง เออ <laughs> กินก่อนค่ะ เดี๋ยวเป็นลมอีกค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ คุณแม่ธัญพร อุตส่าห์ทำกับข้าวไว้ให้เมื่อเช้าโอ้ยผัด ผัดคะน้าหมูนะคะ เมื่อเช้านี้ผัดไว้ เออ เออ เห็นควานเล็กไหมคะอ๋ออยู่คนละโรงพยาบาลกันค่ะ ควานออสอยู่ท่าตูมควานเล็กอยู่สตึกนะคะ อ่า อย่าโกรธพายโค้ก <laughs> เขาไม่ได้ตั้งใจ โอ้ พายโค้กนี้เห็นเห็นอ่าทางควานอีกท่านหนึ่งเขาโทรมาหาควานโอ๊ตนะคะ มาถามอาการควานโอ๊ตว่าเป็นยังไงอ่า อย่าไล่ที่โรงพยาบาลเลยค่ะ ใช่ค่ะ คุณพี่ฮาน่าเรา อ่า เราปลอดภัยดีที่สุดเนาะกลัวโดนพยาบาลว่ามา หน้าแตกอีก โอ้ยอยู่มาไล่ที่บ้านดีกว่า เออ แม่แม่ควานก็เลยถามทางควานว่าเป็นยังไงพายโค้กเข้าได้ไหมเขาบอกว่าเข้าไม่ได้นะคะ ใครเข้าไปเขากระโดดใส่ทุกคนเลย อ่า ทางเจ้าของเขาก็เลยมี อ่า ให้โดนโดนยาซึมนะคะ โดนยาซึม เราต้องไปแบบว่า อ่าผูกผูกขาผูกไอใส่ปลอกขานะคะ เราต้องแบบเป็นอย่างไรบ้างควานออสสวัสดีค่ะ คุณแม่อรวี ปลอดภัยแล้วค่ะ คุณแม่อรวีอ่าไหปลาร้าทางด้านซ้ายหักนะคะ เป็นด้านที่ควานโอ๊ตถนัดมาก ควานโอ๊ตเขาบอกว่า โมโหมากเลยที่เป็นด้านซ้าย เพราะว่าเป็นด้านที่เขาถนัดนะคะทำมือทำมือด้านซ้ายนะคะ เออตอนนี้แม่ควานก็ต้องเป็นพยาบาลก่อน เออ หายไวๆนะซุปเปอร์ควานออสว่ะเออ ใจหายหมดเลยใจจะขาดตาม ตอนนั้นมันทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ มือไม้แม่ควานนี่สั่นมาก อ่า หิวแย่เลยขอบคุณค่ะ แรกๆนี่ก็ทานข้าวไม่ได้พูดอะไรไม่ออกเลยนะคะ ทีแรก แบบว่ามันมันอยากจะร้องไห้แต่มัน อ่า ไม่อยากให้เด็กๆเห็นน้ำตาเนาะก็เลยเออ กลั้นไว้อดไว้อดไว้ เขาบอกว่าเออพายโค้กโดนยิงยาซึมนะคะ โดนยิงยาซึมก็ไม่รู้ว่า อ่าใส่ไปกี่ซีซีนะคะ เดี๋ยว พอเสร็จจากไลฟ์สดนี้แม่ควานก็ขอตัวกินข้าวก่อน แล้วก็ยังไงก็จะไปดูพายโค้กที่โรงช้างสิบทิศต่ออีก ก็วันนี้สงสัยก็จะช่วงบ่ายๆนะคะ ถึงจะเข้าไป ที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปอยู่เลยเพราะว่าเดี๋ยวแม่ควานมาเอาผ้าห่มก่อนมาเอาผ้าห่มไปนอนเฝ้าควานออสก่อน อ่าตกใจสุดๆ ทั้งสองควานเนาะคุณแม่สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่รัฐค่ะ วันก่อนเห็นพายโค้กจะขึ้นอ่าพรทิพย์อยู่เลย <laughs> โอ้ยแม่ควานว่าไม่ต้องเอาไปหรอก เออ อ่า อ่ากินข้าวก่อนนะคะ แม่ควานขอบคุณค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแม่ควานขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ควานออสปลอดภัยแล้วค่ะ อ่าใครจะอยู่กับเด็กๆอ่าน้องแก้มบุ๋มอ่าก็จะเอาไปไว้ที่บ้านเมืองลิงนะคะ ส่วน อ่าน้องปัมมี่ก็จะไปอยู่กับน้องชายควานออสนะคะ คือบ้านตะกลางนะคะ ไปอยู่กับน้องพิงค์นะคะ น้องปัมมี่นะคะ อ่าเดี๋ยวยังไงแม่ควานขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า